ของแท้ของแท้ แกงเห็ดได้มื้อนี้ครับ ใส่ผักหวานนะซัก ผักหวานหอมๆมาจาก นครพนม เด็ดครับ นี่ ของแท้
นี่แหละของแท้
<laughs> นี่ ลูกโดดโดดแท้ๆครับมื้อนี้ เห็นของแท้เลย ออกมาในคลิปแล้วนี่ นี่ของแท้ครับอ๋อ อ่าเดือดเดือด เดือดเดือดกับลูกโดด สุดแจว
หืม
สุดแจ่ม
เจียว
เออโดดโดดนี่มันยานไฟหมดมันไปอ้อมข้างนอกอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอา ว่า ปึ๊บลงไปเออผักหวาน
อันนี้ไข่มดแดงไงแซ่บเนาะ
อืม เสียบไปแล้วไข่มดแดง
ไอตู
อือหือ สุดเด็ดสุดจัดสุดจริงครับพี่น้อง แกงเห็ดบ้านๆเฮา ที่หลายผักติ๋วอยู่ว่าเป็นยังเขาใส่ผักหวานนะเขาแกง เสียบกันไป อ๋อ โอ้ยสุดยอด
อ่อนๆเลยเด้
อือหืออ่อนๆอ่อนๆเอา ครับ
ลูกโดดลูกโดดกระไร
จัดไป นี่ รสเด็ดครับพี่น้อง จัด ล้นๆจานล้นๆถ้วยไปเลยสดฮ้อนๆฮ้อนๆน้ำกันนะครับพี่น้องคนกินกินคนกินกินพี่นะครับโอ้ยบรรยากาศ ยามเช้าๆสายๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆน้ำกันครับ อ่านี่พี่น้อง แซ่บๆยามเที่ยงๆสายๆเที่ยงๆมื้อนี้เนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือกัน
ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะ
นี่ แกงเห็ดฮ้อนๆรสเด็ดรสแจ่มพี่น้องเอ้ย โอ้แกงเห็ด
ฝีมือเมียแซ่บ
เห็ดบดใส่ผักหวาน ห่วย แค่ดมกินนี่ก็แซ่บแล้วนี่ โอ้พี่พี่อ้างว่าพริกหลอกมาเลยก่อนจะใส่นี่ครับพี่น้อง
อยากกิน อยากกินจีหนังเค็มน้ำเขาได้ปะ คือหอมแบบ
<laughs> อืม มันแกงเห็ดก่อนก่อนแซ่บๆอือหือ
แซ่บบ่คะป้าป่า
แซ่บ อืม
ผักหวานปลาเด้
โอ้โดดโดดคักโดดแน่
โดดไปใส่ ใส่ได้อยู่บ่
นี่พี่น้อง คนยิงกินคนยิงกินโหลด นี่
หืม
อ่า พาดนี่ผักหวาน ผักหวาน อือหือ หวานแจ่ม <laughs> หวานฉ่ำหวานแจ่มวะท่าน
หวานเจี๊ยบ
โอ้ นี่พี่น้อง อือหือ กัดเบิดบ่ได้หรอกเด้อ
มันเป็นหยังครับ
มันต้องกัดแค่ไหน
มันน่ากลัวปะครับ
เพราะมันหล่อ ลูกเล็กๆกับมี
ตัวจี๊ดเลยอะหน่อยๆนะ
หืมหมายถึงว่าตัวจีด
มันเผ็ด
อือหือ สดร้อนๆยามเที่ยงเด้อครับพี่น้องแซ่บๆนำกัน ทางอันนี้เพิ่นใส่หยัง
อืม
งั้นเอาลูกโดดมาอีก
สองสี่ บ่พอใจ
อืมไม่พอใจ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับขอลาพี่น้องด้วย แกงเห็ดบดครับ ใส่ผักหวานฮ้อนๆฮ้อนๆสดยามเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผิดพลาดประการใดคำใดว่าจะได้ล่วงเกินก็ขอโทษขออภัยครับลาไปก่อนครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ